ตรงนี้เลยค่ะ
มานั่งนี่นั่งตรงนี้
นั่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไปนั่งตรงนู้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้สาวเมืองบัว channel วันนี้ส้มตำเหมือนเดิมค่ะวันนี้ส้มตำฝั่งหนึ่งขนมจีนวันนี้ส้มตำปลาร้าเหมือนเดิมค่ะ แล้ววันนี้น้องสาวคนสวยเขาทำห่อหมกปลาช่อนให้ทานค่ะแต่ว่าพี่เขาดักได้ค่ะโอ้โหบรรยากาศค่ะดูค่ะย่างไก่
เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยนะคะ
อันนี้ไก่ย่างค่ะไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างสมุนไพรค่ะ
เมฆหมอก
ก่อนจะชิมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัว channel ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยเลยค่ะขอบคุณแม่เอาบางปงกลุ่มเน็ตที่เข้ามารับชมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้สาวเมืองบัว channel เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ
เข้ามาตรงนี้เถอะ
ควันได้บรรยากาศค่ะเหมือนเราอยู่บนเมฆยังไงเอาลงล่างก่อนไหม ยกยกลงล่างตรงเนี้ยมันจะได้
ล้างล้าง
โอ้หมาเหลาเออหมาลบปากอยู่ไม่ต้อง <laughs> อ่าโอเคไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราชิมกันเลยจ้า
ล้างล้างแบบนู่บุญมันไม่มาถีที่
เต้ยใครจะไปนั่งทางนู้นดิเออแต่แล้วก็มองเห็นอยู่
เออมึงมาทางนี้ไอ้เต้ย เออ
คลิปคลิปอันนี้อันนี้ชื่อน้องไหมนะคะอันน้องไหมค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้น้องไหมอันนี้น้องอะไรคะ
น้องน้ำขิง
อ่าน้องน้ำอ่าอันนี้อันนี้พี่โยค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้คุณพี่โยค่ะ
อันนี้คุณพี่โยค่ะอ่าอันนี้
ไปจองไว้เหรอ
เว้ยพี่เอียดค่ะกับพี่เอียดกับพี่อะไรคะสวัสดีค่ะก่อน
ต้อยค่ะพี่ต้อยค่ะ
ค่ะ พี่ต้อยสวัสดีค่ะ
ตำร่มนะคะ
แต่ไม่ยอมกินส้มตำด้วยพี่ต้อยเขาปวดกระเพาะค่ะ
หมูแม่รอดตั้งหลอเปลือนต้อง
ไม่จริงไงแน่
ไม่พี่เขาปวดกระเพาะ
ถูกไว้กัน ตัวนี้
เออกินไก่ตรงต้อยเอาใส่จาน
มามากินไก่ก็ได้
เออ
อ่ะใส่ใส่
ใส่มาที่ ไม่จริงก็ว่า
ไม่กินมาเอ็ดที่
มาเที่ยวมานังโบ
เอาใส่ไปเลย
อืมอืมเอาเอาเอา
อ่าเอาเลยค่ะ
เรากินนุกนุกกันนะ
อาโรแล้วแล้วโกโรมาเที่ยวนี่ว่ามานังโบ
อ่ะน้องไหมขยับมาหน่อยอ่ะ
มันนี่ตุกเศร้าอยู่เขาแล้ว
โอ้บรรยากาศวันอาทิตย์วันอาทิตย์ไม่ทุกเสาร์ค่ะ
อ๋ออ๋อวันนี้วันอาทิตย์ขอโทษค่ะ
ค่ะเดี๋ยวมาค่ะยั่วๆจ้าเดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะ อือหือ นี่จ้าข้าวเหนียวยั่วๆจ้าอือหือ
ก็หนูจะเล่นโทรศัพท์ อ๋อหนูจะเอาไก่ด้วยใช่ไหม กินข้าวกิน
เขาทำทำนู่นทำนี่ถ้ากินข้าวแล้วสีขี้เกียจ
เออวันนั้นไอ้เต้ยไม่มาเราสองคนได้ไหม ทำลาบนอนกอด ติบข้าวเหนียวหลับ พอตื่นขึ้นมาเหมียวกินต่อไอ้ไหมกินต่อ
อือหือ
กินก็รู้
เออ
ที่พ่อนี้แม่สอนพ่อพ่อจะชมพ่อ
พอดีนะมันไม่เผ็ดมากนะ ไม่วางยาทุกคนนะทุกคนรอดตัว
ทุกคนรอดวันนี้
ให้บ้านมั่งไปได้ทั่วเลยค่ะอือหือ
ขอสิ่งจ้อง
ไก่
สี่แยกมันก็ไปถ่าย
โคตรอร่อยเลยค่ะโอ้โหฝีมือเนาะ
เดี๋ยวไปมันเลย เดี๋ยวก้มมัน
เนาะมาไม่เองโยนเลย
ติดตามกันรู้ตรงไหนเลยอ่ะ
อุ้ยอะไรเธอ
อยู่นายนั่งกันทางเต็มในวนอยู่
ฉันยิ่งผอมๆอยู่บำรุงหนังให้ฉันหน่อย
อือหือแซ่บ
ไอ้นี่ของจีนเรา
อือหืออร่อย อร่อยค่ะกินไปคุยไป
กินไปบ่นไปค่ะ
วันนี้ไม่บ่นเพราะว่าไม่เผ็ด
ไอ้ต้อยไก่
เอ๊ะอะไรวะ
อืมรีบไปไหน
เอ๊ะอะไรวะ ไปบ้านแหละ
ไม่นี่นี่
ข้าวเหนียวแซ่บๆเลยค่ะยกเอาเลยค่ะง่ายๆอือหือขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคนอย่าว่านะคะ
ใช้มือแหละ
อือหือแซ่บ นะ
ได้ขอให้เพื่อน
อือหือ ได้บรรยากาศอือหือ เหมือนเรากินบน บนหุบเขายังไงไม่รู้นะ หมอกมาเต็ม
ไอ้เต้ยใส่เสื้อกันหนาว
อืม มานะ
ทำเหมือนอยู่ญี่ปุ่น
นักเหรอ
นั่น
ได้หลับ เนี่ยนู่นกันอ่ะ
ไม่เห็นจะไปรักมันไหม
แต่ยังเยอะๆเลยจ้า ก็
เราไปบ้านนะ มะละกอ
อืม
ไม่เดี๋ยวก็ตำต่ออีก ไม่ไป
โอ้ยคือนี่หมดก่อน
รอบค่ำรอบค่ำ
ไม่เป็นไร อืม กินเสร็จตื่นมานอนกินต่อค่ะ
มันกลับตอนเย็น
รอบค่ำ
จะมาเป็นต้มตำแบบนี้จะกิน
วันนี้ไม่มีใครบ่นว่าเผ็ด ไม่ได้โรยพริกลงไป
ไก่มันเนี่ย
เนี่ยมันไปเลย
อร่อยค่ะวันนี้เขาทำอร่อย
ขอบคุณค่ะไม่มีใครด่าเรานั้น
วันนี้เขาป้องกันตัวดีนะคะ
พี่เต้ยบอกวันนี้ไม่มีใครด่าตั้งแต่วันนั้นเขาด่าเพิ่งจะหยุดไปเมื่อกี้
หลายเผ็ดนะ
อันนี้ถ้า
เออแต่ต้นติดบ้านกันเลย
ถ้าถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้กินวันนี้ด่าจะไม่เลิกตี
ด่าข้ามภพข้ามชาติกันเลยแหละ
เผ็ดค่ะ
โอ้ยแบบ
เมี่ยงคำค่ะเมี่ยงคำ
มาจ้าแซ่บน้ำกันจ้ะ อืมไก่ยั่วๆเลยจ้ะ แซ่บ
นี่หลบที่รถขึ้นมาได้แล้ว
ขึ้นมาไม่ได้ผือ
บรรยากาศมันเริ่มวังเวงนะคะคนเงียบนะคะตอนนี้เริ่มอิ่มกันแล้ว <laughs> อิ่มกันแล้ว แต่ตอนเมื่อกี้จุกเอาจุกเอาค่ะจุกเอา
เริ่มมาเวนตาลีลงลีลงอ้วนหรอกใช่ไหม
ไม่ใส่เหนียวรักเลย
หอมยั่วๆจ้ะ
ไม่ใช่เหนียวนะ
เงียบจัง
บรรยากาศวังเวงจังเลยนะคะวันนี้
อ๋อดูรักกินเนาะ
ไม่เผ็ดค่ะ
บรรยากาศไม่มีใครด่าใครเลยค่ะตอนนี้ บรรยากาศแบบว่า
คือคือที่ด่ามันมันหุบปากไม่เข้าค่ะ
<laughs>
อร่อยวันนี้ครบ ทั้งข้าวเหนียวส้มตำ ขนมจีน
ดูกดตอนนี้ไหม
ไก่ย่างโอ้โหครบเซตเลยค่ะ
อ้าหนูเลยกลับไว้เอ้ยเหลือตุ้ย
ยัง
รู้เนาะ
กาแฟ ไม่
ได้
กับ
เรียนไม่โตมาของ ว่า
อ่ะแต่ไม่เผ็ดวันนี้
อร่อยอร่อย
อร่อยค่ะ แซ่บหลาย
ก็โยนลุงไปแล้วเหรอ
ไม่ไป
นอน
ลงไปไหน
น่าว่าจะอาการเพลีย เอ็นหนังเปิดนั่งเลย
คือพี่นะ
อืม
อืม อืมเจ็ดเมื่อคืนเที่ยงคืนนี่เหรอ ง่วงเลย
เมื่อคืนได้น้องจอดรถจอดรถยนต์ไว้นู่น
แซ่บจ้า
ลงวิ่งเข้าวิ่งออกแล้วก็ซื้อเหล้าเจ็ดต้องแข้งแข้งหมุนในใจแต่คืนนี้มึงไอ้เมาได้ตำรถกันนี้กันมั้งเลยไม่
ดีเลยค่ะ
หนูคอยดูหนูคอยฟังเสียงดังตึ้งหนูจะลงมาดู
แซ่บเหมือนเดิมค่ะ
ไม่น่า
อร่อยอร่อย
วันนี้ไม่มีการบ่นค่ะ คุณน้องทำอร่อย
เอาถูกอ่ะ
ข้าวเหนียวกับเคยค่ะอร่อยมากค่ะ
พยอมกินส้มตำ <laughs> พี่พี่เข็ดตั้งแต่วันก่อนเลยไม่กล้ากินส้มตำค่ะข้าวเหนียวไก่ย่างอย่างเดียวค่ะอย่างอื่นไม่กล้า กลัวเพชรกลัวเพชร
กินข้าวมาไหมเช้าเช้า
กินวันนิดนึง นิดเดียว
เรากินกินกับกาแฟไหมคะ
กาแฟกินไม่เป็น
มันไม่สวยนะ
ก็กินเหมือนน้ำในกาแฟ
เหมือนน้ำมันเลยแต่ว่ากินไม่เป็นก็น้องไม่กินกาแฟ อืมแซ่บ บรรยากาศค่ะดูเหมือนวังเวงยังไงเหมือนเรานั่งข้างป่าช้ายังไงไม่รู้นะ <laughs> ไม่คืออาการเอื่อยแล้วค่ะตอนนี้คือเอื่อยแล้วคือทุกคนไม่มีแรงแล้วค่ะ
อร่อยค่ะอร่อยอร่อย
เหมือนนั่งอยู่ข้างป่าช้าเลย
ตอนนี้มันตอนนี้เหมือนรถหนักขึ้นเนิน
<laughs> เออเพื่อเพื่อบรรยากาศนะคะ
คือมัน
เนี่ยค่ะ คือจะไม่ไหวแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะ
อืมบรรยากาศ บรรยากาศ
เดี๋ยว โดนหน่อย
อืม ไอเตอร์มันจะไปให้ลูกมัน ป้าคิดถึงหลานลูกเอ้ย
เราก็
เนี่ยก็ย่างเนี่ยว่าแต่เขาเลยนี่
ป้าอิ่มแล้ว
เราก็อิ่มกันแล้วนี่
เออกินหมดแล้ว
เลยนะ
ตอนนี้เต้ยกับพี่ๆก็ไม่ไหวแล้วนะครับ พี่โย พี่เอียด แล้วก็น้องไหม ตอนนี้เราก็ไม่ไหวแล้วครับ สุดท้ายเราก็ยอม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ใครที่เข้ามารับชมขอให้มีแต่สิ่งดีๆ โชคดีๆ เข้ามาในครอบครัวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โชคเจียโชคเจียโชคดี โชคดีค่ะ
เศร้ากันเดี๋ยวพี่เต้ยทาติดกัน
อะไรนะ
เศร้ากันเดี๋ยวพี่เต้ย
ขนาดนั้นเลยนะ
เดี๋ยวมาอาบน้ำกันหนูกำลังเสร็จพอดี
บอกให้พี่โยอันนี้ไปแล้ว